แฉต่อ พี่ชายพีเคเม้าท์ฉ่ำ สาปอดีตน้องสะใภ้ไม่ยอมย้ายออก หวังฮุบบ้านไหม มักจะมีประเด็นใหม่ๆออกมาให้สายเผือกได้เอ๊ะกันรายวันเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับกรณีของพิธีกรดังพีเคปิยวัฒน์แม้ว่าการหย่าขาดกับอดีตภรรยาดีกรีนางแบบโยเกิร์ตณัฐชาจะผ่านไปเกือบจะครบ1สัปดาห์แล้วแต่ก็ยังคงมีกระแสทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆล่าสุดพี่ชายของหนุ่มพีเคหนุ่มชลธิศเข็มเพชรได้ออกมาโพสต์ภาพแชทสำคัญที่ได้พูดถึงอดีตน้องสะใภ้ที่ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านเสียทีทำให้รู้สึกว่ากำลังจะรออยู่เพื่อฮุบบ้านของน้องชายของตนเองหรือเปล่าโดยเนื้อหาของแชทเป็นการสนทนาระหว่างพี่ชายพีเคกับเพื่อนใจความโดยรวมว่าดีใจด้วยที่ยกเครื่องสูบออกจากบ้านได้แล้วแต่โยเกิร์ตก็ยังอยู่บ้านของหนุ่มพีเคไม่ยอมย้ายออกทั้งที่บ้านก็เป็นของพีเคหรือว่าหวังจะฮุบบ้านไปด้วยกันแน่ทั้งในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านพี่ชายของพิธีกรดังก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความฉะแฟนเก่าของพีเคซึ่งหลายคนก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นการว่ากระทบไปถึงสาวกะละแมพัชรศรีที่ได้ออกมาไลฟ์สดให้กำลังใจสาวโยเกิร์ตแน่นอนว่าชะนีเก่าที่เข้ามาเผือกอยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอนพจมานลิงหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ในคอนโดจะลำบากดับไปแล้วหรือว่าอยากดังอีกต่อมาหนุ่มชลธิศก็ได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกับทางอดีตน้องสะใภ้อย่างโยเกิร์ตณัฐชาแต่อย่างใดโดยได้มีใจความว่าได้รับข้อความจากหลายๆคนหลายๆสื่อโดยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับน้องสะใภ้เลยและเคารพการตัดสินใจของน้องชายอะไรที่เป็นความสุขของเขาก็ให้ทำไปพร้อมเป็นกำลังใจให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้